สวัสดีครับพบกับตูนช่อง Hardcore Backpacker นะครับ ก่อนอื่นเลยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องตูนก่อนนะครับ วันนี้ตูนยังอยู่ที่ประเทศสิงคโปร์ แล้วตุนจะมาทำกิจกรรมที่หลายๆคนอ่ะไม่คิดว่าสิงคโปร์มีที่แบบนี้อยู่นะครับ มันคือการเดินป่าสิงคโปร์ มันชื่อว่า MacRitchie Park นะครับ เป็นการเดินป่า แล้วมันอยู่ในเขตที่เรียกว่า Catchment นะครับ ก็คือเป็นป่าที่อยู่ตรงกลางสิงคโปร์เลย ทุกคนลองเปิดแผนที่ประเทศสิงคโปร์ดูจะมีพื้นที่สีเขียวขนาดใหญ่ที่อยู่ตรงกลาง และจะมีอ่างเก็บน้ำทั้งหมด สี่ อ่างนะครับ สิงคโปร์ก็ได้ทำที่ตรงนี้เป็นที่สำหรับการ trail ก็คือการเดินป่า การเที่ยวป่าอะไรอย่างเงี้ยครับ คือเป็นเป็นการเที่ยวธรรมชาติของสิงคโปร์ ซึ่งตุนก็ไม่คิดว่าที่สิงคโปร์จะมีอะไรแบบนี้ เคยได้ยินมาบ้างแต่ว่าไม่คิดว่ามันจะน่าไปจนไปเห็นรูปว่าแบบเฮ้ยนี่เหรอสิงคโปร์มีอะไรแบบนี้อยู่ด้วยเหรอ ตุนก็เลยแบบอยากมานะครับ ก็ลองดู ก็เลยชวนเพื่อนมาเที่ยวด้วย <laughs> ไปมันไปทางไหนอะนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ MacRitchie นะครับ เป็นเส้นทางเดินป่าของสิงคโปร์นะฮะ น้ำใสมากเลยนะฮะ นี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าบ่อน้ำมันเนี่ยเป็นบ่อน้ำที่แบบคนขุดขึ้นหรือว่ามีตามธรรมชาติ ใครรู้ก็มาพิมพ์แล้วกัน แต่รู้ว่ามีทั้งหมดสี่นะครับ มีสี่บ่อน้ำนะฮะ ก็ชื่ออะไรก็เปิด Google ดูเอา <laughs> เป็นเป็นเหมือนเขื่อนของสิงคโปร์ที่แบบสำรองน้ำไว้ใช้ในประเทศ อืม แล้วก็วิธีการรองรับน้ำก็คือเป็นน้ำฝนนะฮะ ก็คือก็คือเป็นแบบเดินป่าจริงๆแล้วอันเนี้ย มีลิงด้วยนะ เริ่มครับไป acting ว่าเหนื่อยกัน <laughs> เดินไม่ถึงห้านาทีเลย ทุกคนครับ สิงคโปร์มีสัตว์ป่าด้วยนะ นั่นคือลิง ให้อาหารลิงโดนปรับ สามพัน ดอลลาร์ เออ สามพันหรือสองพันวะจำไม่ได้ละ เมื่อกี้เราเราเรายืนอ่านอยู่ ไปน้องอิง อิง สัตว์ป่าที่นี่มีกระต่ายด้วย คนก็มาวิ่งกันเยอะเหมือนกันนะครับ มันใกล้
ก็คือหนึ่งหนึ่งหน่วยที่เป็นคล้ายๆ general เลยอะ general unit
เอ่อสำหรับ Tree Top Walk เปิดตั้งแต่เก้าโมงถึงห้าโมงเย็นนะครับ ก็จะเป็นสะพานนะฮะ อิงวันนี้เราเดินมากันมากี่กิโลละ ประมาณ
ประมาณสามเอ้ยสามแล้วสามแล้ว
สามโลนะครับ วันนี้เรียกว่า Central Central Catchment Natural Reserve นะครับ ก็เป็นแบบ อ่าศูนย์อนุรักษ์ธรรมชาติ อืม เมื่อกี้เขารอให้ลิงเดินใช่ปะ ตูนก็รอให้ลิงเดิน รออยู่เนี่ยเดินสิ <laughs> อันนี้ก็คือจ่าฝูงนะครับ คนครับ ถึง Treetop Walk แล้วนะ ไป I wanna go.
Don't see him. Just go.
Really?
Yeah, yeah. Don't see him. You have nothing you should.
ไปไหมนั่นน่ะ
เห็นไหม
No, no eye contact. No eye contact.
อ๋อ no eye contact
โอ
Yeah, don't see him.
้
You walk straight.
โอเคไม่ไม่มองแล้วไม่มองแล้วเขาบอก no eye contact
Yeah, no eye contact. Then walk straight.
Too hard.
มันยากมากไม่เอากลัว
<laughs> I I I can wait.
ไม่เป็นไรรอได้
Walk straight. Walk straight.
อีกนิดนึงแล้วกัน ไม่กล้า
No eye contact ไม่งั้นก็อาจจะโดนงำงำได้
เขาไม่ให้เดินกลับเมื่อกี้ไม่อนุญาตเลยนะไม่ให้แต่แม่ถ่ายรูปก็ไม่ยอม ทุกคนครับตอนนี้เราอยู่ที่ Treetop Walk นะมันมันดีปะดูสิ
โอเคนะอีกว่าจำเป็น
อิงอิงมันมา หล่อเล่น
ก็อิงหยุดวิดีโอเลยนะ
เออเขาบอกว่ามีลิงร้อยกว่าตัวเลยนะที่เนี้ย มากกว่าร้อยด้วย
ทางเป็นทางวันเวย์
เกินเหตุปะ คือคือถ้าหลุดประตูนั้นมาแล้วก็คือไม่ให้ไม่ให้ข้ามอีกแล้วอะ เที่ยงแล้วอะ เดินนานเหมือนกันนะ ทุกคนครับถ้าฝนตกก็ระวังหน่อยนะเพราะว่าที่นี่มีโอกาสที่จะฟ้าผ่าได้แล้วเราก็จะเห็นต้นไม้ที่แบบตายอะคือแบบเป็นต้นไม้สูง ที่ เหมือนแบบโค่นแล้วก็มีก็คือโดนฟ้าผ่านะครับระวังหน่อย ทุกคนครับ น้ำมันใสมากนี่คือ ลำธารที่สิงคโปร์ ครับ มันมีลูกออสด้วยนะทุกคนข้างล่างอะ ปะ ทุกคนครับเรากำลังจะมุ่งหน้าไปที่ bukit timah ก็คือเป็นเส้นทางเดินป่าอีกเส้นทางหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆกับ แคชแมนนะครับ หรือว่า MacRitchie เออ อันนะ โอ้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  ทุกคนครับทุกคนครับนี่คือลำธาร ใจกลางเมืองเลยใสมากทุกคน
ก็เลยเดี๋ยวเรา อีกรอบ นี้สิบโลแล้วครับสามชั่วโมงครึ่ง
ครับ
เผาผ่านไปแล้วหกร้อยกิโลแคลอรี่
แต่ไก่ก็คือแต่กินไก่ทอดก็คือสองพันแล้วนะ
เหรอ
โหเยอะมาก ทุกคนครับลิงเต็มสิงคโปร์เลยอะ ไม่คิดเนาะว่าจะมีลิงเยอะขนาดนี้เนาะ จะไปจบตามมัน
นี่คือสะพานคน
นี่ครับ อันนี้ก็สะพานลิงอีก ทุกคนครับตอนนี้เราอยู่ที่สถานี bukit timah นะครับที่เป็นสถานีร้างแล้วสิงคโปร์ก็ได้เอามาทำเป็น สวนสาธารณะคือเป็นเอ่อเป็น trail เอาไว้เดินนะครับตรงนี้ก็เป็นรางรถไฟเก่า นะฮะ แต่วันนี้เขาปิดนะครับคือรางรถไฟก็ไม่ใช้แล้วนะฮะ อืม ครับมันว้าวมาก ดู ใจกลางเมืองที่ทันสมัยที่สุดใน Southeast Asia นะครับมีป่าอะไรอย่างเงี้ยอยู่อ่ะ ใครมีโอกาสก็ลองมาเดินดูนะครับ อ่ะแป๊บนึงนะน้องเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นน้องอิงพูดไปสิ
อยู่ดีเขาบอกว่าเขามีตั๋ว
Cloud Forest แล้วเขาบอกให้เรา
เขาซื้อแล้วเขาจ่ายเรียบร้อยแล้วแล้วเขาก็ take it ไปเลยแล้วก็เดินไปเลย
คือเขาบอกก็คือเรื่องมันมีอยู่ว่ามีผู้ชายคนหนึ่งเป็นคุณพ่อคนหนึ่ง <laughs> เดินมาแล้วบอกว่าฉันจ่ายแล้วมีสามใบเธอเอาไปเลยแล้วเขาก็เดินหายไปเลยอ่ะยังไม่ทันพูดขอบคุณอะไรเลยอ่ะนี่มัน Dome Flower and Cloud Forest ได้สองอันเลยอ่ะน้องอิง
นี่
อะไรวะเนี่ยเกิดอะไรขึ้นวะ
เราเข้าอันไหนก่อนเราต้องลงลิฟต์เปล่า
โอเคครับตอนนี้นะครับทุกคนเข้าสถานที่ก่อนเรากำลังจะไปที่ Cloud Forest กันนะครับโดยมี
สปอนเซอร์
สปอนเซอร์ของช่องนะครับ <laughs> ไม่ใช่เขาเป็นใครก็ไม่รู้เขาเดินมาให้เว้ยหรือแบบอยากขอบคุณเขามากเลยอ่ะ
แล้วเข้าในเข้า
มันว้าวมากเห็นไหมบอกแล้ว โอเคไหม
โอเค
เชื่อหรือยังว่ามันดีเออตอนแรกอิงอ่ะจะไม่เข้าเพราะอิงไม่ชอบแสงแต่เราก็เชียร์ว่าน้องอิงเข้าเถอะครับไหนๆก็มาแล้วแล้วแบบเราก็ไม่มั่นใจว่าวันอื่นมันจะแสงได้แบบนี้แสงดีไหมแต่มันมันบอกว่ามันตาชมากครับทุกคน อันนี้ เป็นไงบ้าง
เย็น ได้ <laughs> ปะมาที่นี่เย็น
โอเคครับนะครับที่นี่ก็เป็นสวนในโดมที่ใหญ่ที่สุดในโลกอืมก็คือที่นี่จะมีต้นไม้มาจากทั่วโลกเลยอืม ทุกคนครับเรากำลังเดินเข้าป่าครับ
Mirror adjust કરાય છે, એની ઉપર હાઇલાઇટ કરવાનું જ નથી, so that you can see.
Super Tree นะครับตอนกลางคืนซึ่งเรามาไม่ทันโชว์มันจะมีแบบเปิดไฟวิบวับวิบวับน่าจะหมดไปแล้วนะครับก็มานั่งได้เฉยๆนี่ฮะชอบที่นี่ไหมโกหกปลอมมากเอาดีๆ
ชอบชอบชอบ
เอออันนี้อันนี้คืออันนี้คือความจริงละจบไปแล้วนะครับกับทริปเดินป่าที่สิงคโปร์นะครับเนี่ยทุกๆคนก็คงจะรู้ว่าสิงคโปร์มีความเป็น urban สูงมากก็คือเป็นเมืองขนาดใหญ่เป็นเมืองทันสมัยมีตึกสูงเยอะนะฮะเจริญที่สุดใน Southeast Asia เลยก็ได้ครับแต่ว่าใครจะไปรู้ว่ากลางสิงคโปร์มีป่าอยู่กลางสิงคโปร์มีเรียกว่าเป็นอุทยานแห่งชาติแล้วก็มีบ่อน้ำแบบเอาไว้กักเก็บน้ำเหมือนเขื่อนนะครับแต่ว่าที่นี่เขาเรียกว่าแบบเหมือนเป็นบ่อบ่อเก็บน้ำเออเอาไว้ให้กับคนสิงคโปร์ใช้นะฮะแล้วเขาก็อนุรักษ์ป่าสัตว์ป่าไว้ด้วยนะแล้วน้ำก็คือใสมากไม่คิดว่าแบบกลางเมืองจะมีน้ำใสอะไรขนาดเนี้ยนึกออกปะคือปกติแล้วที่ไหนที่มีมนุษย์อาศัยอยู่เยอะๆน้ำจะไม่ได้สะอาดขนาดนั้นแต่สิงคโปร์อะสามารถทำให้มันสะอาดได้แล้วเป็นที่ท่องเที่ยวได้วันตอนที่ตุนเห็นนะครับตอนที่ตุนแบบเลือกที่จะเดินทางเข้าไปทางที่มันแบบทึบๆหน่อยอะเป็นทางแบบทางป่าเลยอะตุนพอเดินเข้าไปสักพักนึงตุนแบบเฮ้ยมันมีอย่างนี้ในสิงคโปร์ด้วยเหรอวะตอนที่เรา research มานะเราก็ก็ว้าวแล้วว่าพอเห็นของจริงอะมันว้าวมันว้าวตรงที่ความเป็นเมืองอะแล้วมันมีอะไรแบบเนี้ยนึกออกปะเออแล้วยิ่งไปกว่านั้นนะอันเนี้ยเข้าใจว่าไม่ใช่เป็น man-made ด้วยนะคือไม่ได้เป็นมนุษย์สร้างคงมีบางส่วนที่มนุษย์สร้างขึ้นสำหรับสำหรับที่ไปเดินอันที่เป็นเดินเทคเดิน trekking นะครับแต่เข้าใจว่าน่าจะเป็นแบบ ของแท้อะเออนะครับ แล้ววันนี้ตุนก็ได้ไปเอ่อ Garden by the Bay มาด้วยก็คือเป็นที่ที่เป็นมนุษย์สร้างขึ้นอ่ะเป็นสวนที่แบบมีโดมมีอะไรอย่างเงี้ยก็จะเห็นว่าที่สิงคโปร์เขา ให้ความสำคัญกับพื้นที่สีเขียวนะครับอืม ถ้าใครมาสิงคโปร์แล้วอะเบื่อการเที่ยวแบบช้อปปิ้งเที่ยวสวนสนุกหรือเที่ยวคาสิโนอะไรอย่างเงี้ยก็ลองมองหา ที่เที่ยวที่เป็นแบบธรรมชาติดูไป trekking สั้นๆก็ได้เพราะเขามีหลายหลายเส้นทางแบบเดินแบบ ยี่สิบนาทีอ่ะก็มีเดินแบบ ห้าชั่วโมงอ่ะก็มีก็เยอะแยะเลยมีเส้นทางขนาดยาวเลยจากตะวันออกไปตะวันตกก็มีเหมือนกันนะครับก็ลองเลือกดูนะครับแล้วมันไม่ได้มีแค่ตรงกลางนั่นนะตรงที่ตุนไปอ่ะมันเรียกว่าอะไรนะอ่า MacRitchie หรือว่า catchment ตรงกลางมันมีที่อื่นอีกมันมีทางเหนือของสิงคโปร์ก็มีไปดูจะไปมาเขาว่ามีจระเข้นะที่นั่นอ่ะหรือไปทางตอนใต้ที่เรียกว่าอ่าลาบราดอร์อย่างเงี้ยก็มี trekking มีให้เดิน trail เหมือนกันหรือว่า ไปเดินตรง ทางรถไฟเก่าอ่ะอย่างวันนี้ตุนก็ไปทางรถไฟมาชื่อ bukit timah ก็ไปแค่สถานีรถไฟนั้นนะครับจริงๆแล้วมันสามารถเดินยาวมันเดินยาวมากอะลองไปสำรวจดูนะครับอันนั้นก็เป็นเส้นทางเดินป่าเหมือนกันเพราะว่า เดินจาก bukit timah ไปนิดนึงอ่ะก็คือเป็นป่าทึบแล้วอ่ะมันมันข้างทางมันทึบนะแต่ว่าทางเดินมันเดินได้เนี่ยครับก็ลองดูครับอาจจะได้มองเห็นสิงคโปร์ใน ภาพอื่นๆบ้างที่ไม่ได้เป็นเมืองอย่างเดียวไม่ได้เป็นแหล่งช้อปปิ้งอย่างเดียวนะครับแล้วพรุ่งนี้ตูนจะพาไปเกาะ เกาะหนึ่งของสิงคโปร์ ที่เป็นเกาะที่น่าสนใจมากนะครับ เป็นเกาะที่แบบ หลายๆคนอาจจะแบบไม่นึกถึงมันนะแต่มันเที่ยวได้แล้วมันก็ มีอะไรน่าสนใจนะครับ งั้นพบกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Hardcore Backpacker ด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ